สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พวกเราเอ็น
เอ็นที
ที Reality วันนี้พวกเราจะไปไหนกันจ๊ะ
Reality ตลาดนกฮูกค่ะ
อืมตลาดนกฮูกที่ว่ามีของขายเยอะๆ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ว ก็เดี๋ยวไปรอดูว่าในตลาดเนี่ยมีอะไรขายบ้างเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะคะผม
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
นี่งั้นไปกันเลย ไป สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราเข้ามาในตลาดแล้ว ของขายเยอะมาก
ตลาดใหญ่แต่ของน้อยตอนเนี้ย
แต่ว่า เราไม่รู้เราจะเดินไปทางไหนก่อนดีนะครับผม ตอนนี้เราหาตู้กดตังค์อยู่ ไม่รู้ตู้กดตังค์อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาตู้กดตังค์กันก่อน
เย็นนะครับผม
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตู้ เอ ที เอ็ม กันแล้วนะครับผม เรารอพี่กด
กดตู้หรือกด
อ๋อ
ตังค์เออ
ตังค์
ครับผมขอประชาสัมพันธ์นะครับอีกสักครู่เราจะ
เรารอพี่กดตังค์กันนะครับผมเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาช้อปปิ้ง
เราจะร้องเพลงชาติ
ดู เสื้อผ้าขายเยอะมาก เดี๋ยวเราไปหาอะไรดูกันนะครับผม ตอนนี้เราเดินมาในดงเสื้อผ้า แต่น่าจะเป็นโซนมือสองนะตรงนู้น เมื่อกี้ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหน
เดินไปเรื่อยๆค่ะ
เหนื่อยก็พัก ตอนนี้เรามาสุดอยู่ที่ร้าน
ผีพ่น ไฟค่ะ
The Fry Bear หมีพ่นไฟ กินเหรอ
กินอร่อยนะ
เอ่อ ลองดูก็ได้ เอามาแก้ว เอามาแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง นี่ได้มาแล้วนะครับ นี่น้องหมี อ่ะ เธอชิมดิ อร่อยไหม อืม เป็นไงบ้าง ดี
ดี
จริงเหรอ ไหนชิมมั่ง
ดีมาก
ชิมมั่ง เปิด เปิดผ้าหน่อย
ทำไมมึงไม่ถ่ายกล้องหลัง
เปิดผ้าหน่อย เปิดผ้า อืม ก็ใช้ได้อยู่
ลองคน ลองคนมั่ง
เราลองคน อืม อร่อยดีครับ มุกมันหนึบหนับมาก นี่ร้านอยู่ที่ตลาดนกฮูกมาลองได้ มาลองได้ อร่อยดี เอาอะไร เราซื้ออะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะ
อืม นี่นะคะผมยี่สิบบาททุกอย่าง สวยๆมาก สวยๆทั้งนั้น
จะซื้อไปติดผมอ่ะแรงไปเปล่า
นี่
มันแรงไปเปล่า
น่ารัก สีเออ สีเทาไง สีเทา
ไม่อะ ถ้าผ้าแบบนี้ไม่ดีหรอ สีนี้น่ารักไหม
เออ เออ สีอ่อน เอ้ย เออ แตงโม เออ นี้
อันนี้
ก็ได้นะ
จะตะโมนี้เอาตะโมนี้
เอาอันนี้
อันนี้
อืม อันนั้นมันเยอะไป จ่ายตังค์ครับผม จ่ายตังค์ อืม จ่ายตังค์ มัด มัดเลยได้ปะ
มัดเลย
เออ มัดเลย มัดดิ มัดก่อนดิ
มัดเลยก็ไม่ถึงสิ
เฮ้ย เราเล่นมุกอะไรเนี่ย นี่นะหันมานี่ อ๋อ เออ ไป ไปเดินต่อหาซื้ออะไรของเนาะ ขวาดีกว่า ขวา ขวา ขวา
สีนี้เหรอ
สีนี้หรือสีเทาดีอะหรือว่า
เออชอบแบบไหนอ่ะ
ไม่เข้ากับแมสอะแมสเราสีดำอะ
เขาจะเอาอันนี้
สีเทา เขาเอานี้เขาเอานี้เขาเอานี้ เอามินเนี่ยนนี้สีเทา ใช่
ทำไมตรงนี้
น่ารักมากดูนี่ อืม เออ เดี๋ยวเวลาถอดเราก็อย่างนี้ ก็จะอยู่ตรงคอเรา น่ารักดี ดี
ได้ยังคะ
อ่าได้แล้วครับ น่ารักมากอ่ะใส่ ใส่ อืมแล้วมันปรับข้างหลังมันก็ปรับระดับเอาว่าเราจะเอาประมาณไหนอะไรเงี้ย
หายใจไม่ออก
แอบ ไปเราไปเดินต่อดีกว่าปะไปดูร้านอื่นต่อครับผมไป คือตอนนี้คนเริ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า เย็นแล้วแล้วคนก็จะเริ่มทยอยทยอยมากันอะไรเงี้ยครับผม นี่ครับผมเราเดินมาเจอร้านกางเกงสวยมากเลยครับ
สีเข้มอ่ะสีสีเข้ม
เออโอ้สวยมากเลย
เนี่ย นี่มันเอวประมาณเท่าไหร่อะคะ
สี่สามแปด อ๋อ อันนี้ถึงสามแปดใช่ไหมพี่ เออ เขาใส่ได้ เพราะเขาสามหก สามสี่ สามหก สวยทุกตัวเลยครับนี่ มาโดนกันได้ครับพี่ สวยๆทั้งนั้นนี่ มีชุดนงชุดนอนอะไรด้วยครับผม นี่ผมได้กางเกงมาแล้วครับผม นี่กางเกง ได้มาแล้ว
อย่าหลงเดินเข้ามานะคะ
มา
เสียตังค์
<laughs> เสียตังค์ครับผมหลงเดินเข้ามา ก็มันสวยทุกตัวเลยอ่ะ จริงๆใครมานี่ก็คือมามาโดนได้ร้านนี่ร้านก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน แต่ก็มาโดนได้ครับผม เพราะว่ามันสวยจริงๆมันมีมันมีหลายลายอ่ะ แล้วมันก็มีหลายอย่างด้วย แล้วก็สวยสวยคุณภาพโอเคอยู่ ไป เดี๋ยวตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับผม ผมว่าไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับผม เรากำลังจะเดินไปรับพี่นะคะ เพราะตอนนี้เราหิวกันมากเลยใช่ไหมเธอ ร้านมันอยู่ตรงไหนไหนตามหามันหน่อยซิตามหามันหน่อยซิ ไปหิวข้าวมากเลย หาข้าวกินกันก่อนดีกว่าครับผม ท้องร้องจอกๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันดีกว่า ใช่ใช่ใช่เราเดินตรงไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของกิน แล้วนะครับผม อืม ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้าน ตำหยังอะไรวะเธอไม่อ่านว่าอะไรวะ <laughs> ตำหยังกระแซบตำหยังกระแซบนี่ อันนี้ก็ คนคนเยอะมาก เอา ตำอะไรดีเอาตำอะไรดีวะ ตำแซลมอนเหรอ
เอาตามแซลมอน ค่ะทานนี่ค่ะ
เราสั่งตำแซลมอนไปนะครับนี่เมนูเขามีให้เลือกหลากหลายมาก นี่น่ากินทั้งนั้นเลยครับผมอ๋อ
ต่อไป
ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเราเลือกไว้หลายร้านมากเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป นี่ครับผมร้านต่อไปอยู่ข้างหน้าเรา อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับผม อ๋อ ค่ะ ลืมครับแวะร้านนี้ก่อนนะครับนี่ ครับ ร้านต่อไปของเราร้านนี้ ร้านยำมาถึงแล้ว มี มียำให้เลือกหลากหลายเลยครับผม เอา เอายำหอยนางรม ใช่ เราสั่งไปแล้วนะครับผม ครับ นี่ อืม
น่ากินไหมคะ
สุดยอด ดูหอยหอยตัวแบบเป้งๆ
ยั่วๆค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะครับผม นี่แปดสิบบาท ไป ตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารมาแล้วนี่สี่อย่าง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะ มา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 
อันนี้ยำอะไรคะ
อันนี้ยำแซลมอนนะผม กิน กินแซลมอนล้วนๆก่อนเลย นี่ อืม
ดูจากสีหน้าฮะ
อร่อยมาก คือปลาร้านัวมาก สุดยอดเลย รีอาลอง อันนี้
อันนี้ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม อร่อยมาก อร่อยมาก ลองกินดู
ดูตัวหอยนะคะ
คือหอยเน้นๆอ่ะ
ใหญ่มาก
หืม เป็นไง เน้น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 
ดูดีๆอ่ะ
นี่ ผมนำเสนออีกอย่างหนึ่ง ชีสบอลชีสบอล อยากรู้มันจะยืด มันจะยืดแค่ไหนอะผม เดี๋ยวเรามาลองกัน ดูดูดู โอ้ยโอ้ย โอ้ โหมันยืดมากอะ โอ้โห เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับ จัด อืม อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินก่อนแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย